สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุขคนยินดีพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสุขก็อยู่ที่วังเวียงเนาะเมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย มาฮอดกะบางเว้นนี่ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอากาศมันร้อนหลายก็เลยว่า กินข้าวแล้วก็ไปหาเช่าห้องแล้วก็พักผ่อนเนาะ มื้อนี้ตอนแลงออกมาเราก็เลยออกมาหาเลาะเบิ่งพี่น้องเลาะเบิ่งเมืองวังเวียงเบิ่งกิจกรรมเนาะ เพราะว่าเมืองวังเวียงนี่มันสิขึ้นชื่อแบบมันมีแม่น้ำซองไหลผ่านแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างเนาะ พายเรือคายักล่องห่วงยางขี่เรือ เดี๋ยวขี่เรืออันนี้นะ <laughs> เรือจักรบ้านบ่าวสุกเอิ้นเรือจักรเนาะ หรือว่าเรือหางยาวนั่นเองแบบขี่เลาะชมน้ำซองตามแคม แต่ก็ขี่บอลลูนนั่งบอลลูนหั้นเด้ นั่นก็คือบอลลูนเนาะ นี่แหละเป้าหมายมามื้อนี้มาวังเวียงก็คือสิมานั่งบอลลูนหั้นแหละพี่น้อง บอลลูนข้างหลัง แบบเห็นเขาเจ้าขี่ในลงในโซเชียลอิหยังอื่นๆน่ะนะมันก็เลยแบบว่าอยากลองว่ามันสิเป็นแนวใดระหว่างที่เราขึ้นบินขึ้นอยู่เทิงหั้นนะ แล้วก็แนมลงมาชมบรรยากาศอากาศมันสิเป็นแนวใดก็เลยว่า สักครั้งหนึ่งต้องได้ลองแล้วว่ามื้อนี้ก็เลยว่ามาลองเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดเลยสิได้ไปบินบอลลูน บ่าวสุกมาเลาะแถวฟากคนละฟากกับเบื้องโรงแรมที่บ่าวสุกอยู่เนาะบ่าวสุกอยู่แถวนั้นโรงแรม โดมอน คืนหนึ่ง350,000พี่น้องเอ้ย นอนได้สามคนพู้นคันว่าหารกันก็คันว่ามาหลายคนน่ะหารกันน่ะถูกอยู่ โอ้ยมื้ออื่นบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเนาะเราสิไปขี่บอลลูน เพราะว่ามื้ออื่นหั้นมีแผนสิไปล่องน้ำซองไป <laughs> ขออภัยพี่น้องสิไปเล่นบูรากูนแล้วก็สิไปขึ้นผาน้ำไซหั้นนะย้านว่ามันเมื่อยโพดเนาะคันว่าสิเล่น บอลลูนในมื้อเดียวกัน ก็เลยว่าสิเน้นบอลลูนยามเช้าเอาของมื้อต่อไปเนาะ ป๊าดนักท่องเที่ยวมา คือมันอิหยังหลายหลายหลายดีพี่น้องเขาเจ้ามานั่งเรือชม <laughs> ชมบรรยากาศยามแลงเนาะยามแลงมันสิบรรยากาศดีแหน่จักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยเราสิขี่รถเลาะแถวนี้แหละ เลาะเล่นเลาะหัว บรรยากาศมันดีเนาะยามแลงเย็น ป๊าดบอลลูนขึ้นมาอีกแล้วหน่วยที่3ที่4แล้วก็อันน่ะอยากขี่ตัวนั้นเนาะเห็นบ่พี่น้อง อิหยังวะสกายอิหยังแหละสกายวิว เวลาเราแบบขึ้นไปน่ะมันสิแบบคักนะ อยากลองทั้งสองเนาะแต่ว่าอย่างบอลลูนก็ ประมาณ100เหรียญนี่แหละอันนั้นก็น่าจะประมาณ100เหรียญเนาะ คันเราเล่น แต่ว่าเราสิเล่นบอลลูนนี่ 100% เนาะ เราสิเลือกเล่นโอ้แต่ว่าสวยมากนี่นะ สวยอีหลี สวยจริง สวยจริงสวยจัง ยามแลงนี่แบบโอ้ยเต็มอยู่เนาะคนมาล่องเรือ มาขี่เรือชมอากาศ รอบหนึ่งชมแม่น้ำซองเลยแบบว่าเขาสินิยมมา นั่งเรือแล้วก็ขี่เลาะตามแม่น้ำซองพู้นขึ้นไปใต้แต่เหนือสุดใต้จั่งซี้นะ ไปแล้วไปแล้ว เอ้าบ่าวสุกมานั่งเบิ่งบอลลูนก็งามแม่นล่ะมาแล้วหาลูกจักหน่อยก็ขึ้นอีกตินี่ อ้างามเว้ย มื้อหน้าแล้วเราก็เลยขึ้นไปแล้วพี่น้องเราสิขึ้นไปเบิ่งแต่ว่าอู้ขึ้นนี่แหละลูกนะเห็นบ่ เห็นบ่หัวตะปุตะปุขึ้น เดี๋ยวถ้ามันขึ้นหลายๆสิถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเห็นบ่ เห็นนะกำลังขึ้น พรุ่งนี้มื้ออื่นมื้อฮือเราก็จะไปขึ้นชมตะเวนตกดิน <laughs> เดี๋ยวถ้ามันขึ้นหลายๆเนาะ มันน่าจะขึ้นเรื่อยๆอยู่ตินี่นะ บอลลูน ป๊าด เป็นเอกลักษณ์เลยแหละเอกลักษณ์ของเมืองวังเวียงเนาะ บอลลูนนี่นะ สวยจริง หาขี่รถเลาะลิ้นเนาะพี่น้อง เลาะมาข้ามขัวตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวไปหาบ่อนนั่งแคมน้ำที่แบบเย็นๆเนาะ หาก่อน เลาะมื้อนี้ก็สิเป็นแบบ survey ไว้ซื่อๆนะพี่น้องบ่ได้อันนี้นะ บ่ทันได้มีบ่ทันได้แบบว่าไปไสมีแต่เลาะ survey ไว้เทื่อว่าอันนั้นอันนี้ ขัวสีฟ้าวังเวียง ไปอีกทาง โอ้ เออ ยังไงวะ แน่จริงก็ตามไม่ทันดิ ว่าสิลงไปแคมน้ำซองทางนี่บ่อนเห็นบ่อนน่ะงามงามพี่น้องมาเขามาบ่ถึงซ้ำเดี๋ยวไปเลาะหาใหม่สิค่ำก่อนโอ้ย เขาไปจั่งใดวะบ่อนวะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เขามาเป็นแต่หมาเห่า หลังจากเราขี่รถเลาะเนาะพี่น้องก็เลยว่า สิมาย่างเอาซะขี่รถรู้สึกว่าบ่ม่วน <laughs> มันเป็นเมืองน้อยๆนะย่างเอาน่าจะซึมซับหลายกว่า นี่เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาไต่ ขัวที่มันคลาสสิกเนาะ คลาสสิกอีหลี เพราะว่าแล้วเราต้องย่างข้ามเราย่างข้ามได้เดะแต่ขี่รถนี่ต้องไปข้ามขัวหลายบ่อน โอ้ นี่ไง ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับ นี่ไงเราจะมาเดินขัวตัวนี้ ขัวหรือว่าสะพาน อยากมาเดินตัวนี้มาก ນີ້ເຫັນไอ้ดาวฟินเวอร์มาเดินຂົวตอนนี้เนาะ บรรยากาศมันสิเป็นประมาณนี้เลย ว้าว แล้วก็สิมีนักท่องเที่ยวหลายคนอยู่เลย เดี๋ยวเรามาเดินเบิ่งบรรยากาศอยู่กลางขัวกันเลย โอ้โห อุ๊ย อู้ ดีมาก ป๊าด พี่น้อง บรรยากาศตอนนี้แบบ คือบ้านบ่าวสุกเลยนี่นะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวมาถาเบิ่งฝรั่งล่องเรือมากัน ป๊าด นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศมันสิเป็นประมาณนี้เลย เมืองวังเวียง เที่ยวคนเดียว กะบ่เหงา เหงา เหงาหรือบ่เหงาวะ <laughs> บรรยากาศมันดีเลย เดี๋ยวตอนแลงเราสิไปหาอันบ่อนนั่งกินเล่น นั่งกินนั่งดื่มเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิไปนั่งอยู่ไส ฮอบนี้มาฮอบนี้อาจสิบ่ได้ล่องคายักเลยพี่น้อง เพราะว่า ฮอบก่อนเราล่องแล้วเนาะ คายักโหนสลิงก็เล่นแล้วฮอบก่อน มาฮอบนี้เลยสิเก็บอันกิจกรรมที่เราบ่ได้เล่นเนาะ มีบอลลูน มีอันผาน้ำไส้ แล้วก็ผาอิหยังเนาะ ผาส้มนางนี่แหละเนาะ เดี๋ยวบ่าวสุกสิไปขึ้นจนเบิดละ ไปขึ้นไปก็บ่มีหยังดอก แบบไปชมวิวเนาะ เพราะว่าเรามักแนวนี้เลย ความมักส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง โอ้ย ฮัลโหล บ่เมื่อยบ่ ยามฝนนี่มันสิเป็นจั่งใดเด้อเนาะน้ำ แต่น้ำคือสิแห้งบ่าวสุกคิดว่า คักเลยพี่น้อง ผู้ใดอันนี้ลองมาเที่ยวเบิ่งเด้อ วังเวียงมันสิมีกิจกรรมให้เล่นหลาย ยามแลงมามันสิแบบมันธรรมชาติหั้นนะ เบิ่งแหม ถึงว่าสิแบบว่ามีสิ่งที่เจริญเข้ามา มันก็แบบธรรมชาติคือเก่า มันเป็นเอกลักษณ์เนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศค่ำเนาะ บ่รู้ว่าสิไปนั่งไสเลยมานั่งริมลำซองพี่น้อง เดี๋ยวซื้อ
ให้มันน้อยให้มันน้อยเลิกเอา50ก็ได้
เอา ไม้เดียวก็ได้ <laughs> ยังกินบ่เบิด
ไปนึงวะ เออ
เลย โอ้ เพิ่นขายอันนี้ไม้เท่าไหร่ก็ไม้40
มันใหญ่40มันน้อยถ้ามัน50
เอาไม้ก็ได้ เดี๋ยวนั่งจิบเบียร์เย็นๆริมลำซองเนาะ เดี๋ยวก็สิพากันกลับแล้ว นั่งชมบรรยากาศ โอ้ แต่ว่าบรรยากาศมันดี ความจริงเราลงไปนั่งอยู่หั้นก็ได้เนาะพี่น้องนี่ บ่อนนี้ มันสิมีบ่อนนั่งให้เราไปนั่ง แต่ว่ามันบ่คักเว้ย มันบ่คือเรานั่งอยู่อันนี้หั้นนะ อยู่ขัวคันไดจั่งซี้มันแบบมันสิชิลดี <laughs> ມ່ວນນະ ບັນຍາກາດຊິວໆແບບເຫງົາໆ ແຕ່ວ່າມັນມ່ວນແຫຼະ ເຖິງວ່າມັນຊິເຫງົາແຕ່ວ່າມັນມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກ ດຽວມື້ອື່ນເຊົ້າຊິລຸກຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆເນາະ ປະມານຕີ 5ນີ້ແຫຼະ ຊິໄປປີນຜາໜາມໄຊ ຈັກຊິໃຫ້ຜູ້ໃດລະຖ່າຍຮູບໃຫ້ <laughs> ໜ້າຈະມີຄົນໄປນຳກັນ ໜ້າຈະໃຫ້ເຂົາຖ່າຍໃຫ້ເນາະ ຜາໜາມໄຊມື້ອື່ນ. ໄປທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາຊິພາເລາະບັນຍາກາດຍາມກາງຄືນຢູ່ທີ່ເມືອງວັງວຽງເນາະ ວ່າມັນຊິເປັນແນວໃດ ຊິມ່ວນຢູ່ ເປັນຕາມ່ວນຢູ່. ນີ້ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ແບບດຽວກັນເລີຍທີ່ຕອນເຮົາມາກັບອັນພີ່ແອນນີ້ຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປຫາເລາະອັນແນວກິນແລງເນາະ. ແຖວນີ້ກໍຊິມີແຕ່ໂຣຕີກັບອັນນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ແຊນວິດ ເບີເກີ ຈັ່ງຊີ້ນະ ອາຫານຝຣັ່ງເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປຫາກິນຟອກກິນເຝີກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ກິນເຝີຕັ້ງແຕ່ດົນ ແຕ່ອອກມາພຸ້ນ. ສະບາຍ ໂຮງແຮມເຮົາຢູ່ໃກ້ໆເລີຍ. ກິນຫຍັງເນາະ ດຽວພາກັນຍ່າງເລາະກັນເນາະ. ໜ້າຈະອັນນີ້ຢູ່ ອັນນີ້ເປັນຊອຍໃນວັງວຽງ ອອກຈາກໂຮງແຮມເຮົາບໍ່ພໍ 500 ແມັດພີ່ນ້ອງ ຍ່າງອອກມາ ຮ້ານອາຫານມັນຊິເຕັມເລີຍແຫຼະ ເລືອກເຂົ້າເລີຍເນາະ. ຮ້ານອາຫານຄິດຮອດ ດຽວເດີ ແຕ່ວ່າຄົນບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ສົງໄສເຂົາໄປເດີນຖະໜົນຄົນເດີນອັນນັ້ນເດ້ ເພາະວ່າມັນຊິມີຍາມແລງ ມັນຊິມີຖະໜົນນຳແດ່ ມີຕະຫຼາດ. ບໍ່ມີຄົນເລີຍ ວັງວຽງຄືງຽບແທ້ມື້ນີ້ ເທື່ອປົກກະຕິແມ່ນບໍ່? ຄົນໄປຢູ່ຊິເລີເບິດ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກບ່າວສຸກເລາະ <laughs> ເມືອງວັງວຽງຈົນຄ່ຳຈົນມືດ ກໍໄປ ຕອນໄປກິນເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄັບພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢູ່ຮ້ານອາຫານມັນມີສຽງເພງເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ບໍ່ໄດ້ນີ້ຊ້ຳ. ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າແລ້ວກໍເລາະເມືອງວັງວຽງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍ່າງເລາະ ທີແລກກໍຍ່າງເລາະ ບັດນີ້ກໍກັບມາເອົາລົດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຊິທົ່ວໄວຫັ້ນນະ. ກໍເລາະບໍ່ທົ່ວບໍ່ເບິດດອກ ເລາະຕາມບ່ອນທີ່ແບບວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍໆແດ່ເນາະ ມັນຈັ່ງແບບຄຶກຄື້ນແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ບ່າວສຸກກໍໄປນັ່ງຫຼິ້ນ ກໍພໍດີມາ ເພາະວ່າມື້ອື່ນເຊົ້າຕ້ອງລຸກແຕ່ເຊົ້າໄປຜາໜາມໄຊເນາະ. ກໍຄືມື້ອື່ນເຊົ້າມີແຜນຫັ້ນຊິໄປຜາໜາມໄຊແຕ່ເຊົ້າ. ຜາໜາມໄຊມັນຈະເປັນແບບຈຸດຊົມວິວດອກພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍຄົນກໍອາດຊິຮູ້ແຫຼະເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍອາດຊິບໍ່ຮູ້ ເຮົາກໍເລີຍອະທິບາຍ.
ແລ້ວກະເນາະ ມີຄອມເມັນໜຶ່ງ ບ່າວສຸກກໍວ່າຊິແບບທ່ຽວມ່ວນໆ ແລ້ວກະບໍ່ຕ້ອງສົນໃຈອີ່ຫຍັງແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິມາຕອບຄອມເມັນໜຶ່ງເນາະ. <laughs> ເພິ່ນເມັ້ນມາວ່າ มาเที่ยวแบบนี้ สงสัยมีคนฝากเงินให้แน่เลย ถึงได้มาเที่ยวเนาะ ເພິ່ນວ່າຫັ້ນນະ ແບບວ່າບໍ່ເຄີຍໃຊ້ເງິນຕົວເອງປະມານນີ້ຫັ້ນນະ. ກໍຄືຈະບອກໃຫ້ເນາະ ທຣິບນີ້ນະ ບ່າວສຸກນະຕັ້ງໃຈອອກມາທ່ຽວດ້ວຍຕົນເອງນະ ບໍ່ໄດ້ເພິ່ງໃຜຫັ້ນນະ. ຕອນຄິດອອກມາຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ມີເງິນນັ້ນນູ້ນນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າບ່າວສຸກນະຕັ້ງໃຈອອກມາ ຕັ້ງໃຈເອົາເງິນທີ່ບ່າວສຸກເກັບໄວ້ຫັ້ນ ເອົາມາໃຊ້ເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາມາໃຊ້ເພື່ອຊື້ປະສົບການຊີວິດບ່າວສຸກ ໃນຕອນທີ່ບ່າວສຸກຍັງຢາກເຮັດມັນຫັ້ນນະ. ຄືບ່າວສຸກຢາກອອກມາທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ ບ່າວສຸກພວມມີໂອກາດນະ ບ່າວສຸກກໍເລີຍວ່າ ບໍ່ເຮັດຕອນນີ້ມັນຊິເຮັດຕອນໃດ ປະມານນີ້ຫັ້ນນະເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງຫຼັກຖານເນາະວ່າເຮົາໃຊ້ເງິນເຈົ້າຂອງແທ້ນີ້. Bao souk ໂອນ 20,000 ເນາະ. ທຣິບນີ້ຄືບ່າວສຸກຕັ້ງເປົ້າໄວ້ວ່າຈະໃຊ້ເງິນ 20,000 ບາດນີ້ ໃຊ້ໃນການທ່ຽວ ເຕີມນ້ຳມັນລົດ ໂຮງແຮມ ຄ່າກິນເນາະ. ຖ້າເບິດ 20,000 ບາດນີ້ຈະກັບພີ່ນ້ອງ ຈະກັບບ້ານ ແບບວ່າພັກຜ່ອນທຸກຢ່າງນະ ບ່າວສຸກນະ. ຍອດວິວກໍບໍ່ສົນເນາະ ທັງໆທີ່ແບບວ່າຢູ່ບ້ານນະ ຍອດວິວມັນດີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງບ່າວສຸກຄືອອກມາທ່ຽວ? ມາທ່ຽວຮອບນີ້ຄືແບບມາຕາມຫົວໃຈຕົວເອງເສີຍໆພີ່ນ້ອງ ມາຊື້ປະສົບການໃຫ້ຕົວເອງ ມາ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ ມີຄວາມສຸກທາງໃຈເສີຍໆເນາະ. ແບບເລື່ອງຍອດບອກຍອດວິວເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ສົນນະ ແບບວ່າວິວມັນຊິອີ່ຫຍັງ ເພາະວ່າຈັ່ງໃດຕອນເຮົາກັບບ້ານ ເຮົາກໍກັບໄປເປັນຄົນເກົ່າຄົນເດີມຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາຊິທ່ຽວແບບນັ້ນແບບນີ້ ໄຮຊອກໄຮໂຊ ໃຊ້ຊີວິດແນວນັ້ນແນວນີ້ ສຸດທ້າຍເຮົາກໍໄປເປັນບ່າວສຸກຄົນອິນດີ້ຄືເກົ່າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຍັງໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ກໍຍັງໄປຂຸດເບົ້າ ຍັງໄປຫາກິນຫາຢາກຄືເກົ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ມີໂອກາດເນາະ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງຕອນນີ້ກໍຂໍແບບອອກມາເຮັດຕາມຄວາມຝັນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າບ່າວສຸກມີໂອກາດຫັ້ນນະ ໄດ້ເຮັດຄລິບລົງຢູທູບ ເງິນທີ່ໄດ້ມາກໍໄດ້ຍ້ອນພີ່ນ້ອງເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຊັບພອດເນາະ ທຸກໆຄົນທີ່ຊັບພອດ ທີ່ເຂົ້າໃຈບ່າວສຸກ. ແຕ່ວ່າຍັງມີກຸ່ມຄົນໜ້ອຍໜຶ່ງດອກທີ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄວາມຈິງເຮົາບໍ່ອະທິບາຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃຈກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຄົນທີ່ເຂົາເລືອກທີ່ຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈ ອະທິບາຍຈັ່ງໃດເຂົາກໍບໍ່ຟັງເຮົາຢູ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນຄວາມບ່າວສຸກວ່າບໍ່? ອະທິບາຍໄປກໍເສຍສຸຂະພາບຈິດເສີຍໆ ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ມາອະທິບາຍ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິມາອະທິບາຍຫຍັງ?
ເນາະ. ເວົ້າໄປຫັ້ນແຫຼະນີ້ເນາະ ນີ້ແລກເງິນມານີ້ 20,000 ເປັນເງິນ 13 ລ້ານກີບນີ້ ມາທ່ຽວ ຄັກບໍ່ ບ່າວສຸກເຮັດນີ້ 20,000 ບາດນີ້ເດີ. ເປັນຫຍັງຄືວ່າຕ້ອງແລກເປັນເງິນບາດ <laughs> ເພາະວ່າອັນບ່າວສຸກຢູ່ລາວນະ ບ່າວສຸກບໍ່ໄດ້ເກັບເປັນເງິນກີບເນາະ ຊິເກັບເປັນເງິນບາດ ເພາະວ່າເງິນກີບມັນເຟີ້ຫຼາຍນະ ຄັນເຮົາເກັບໄລຍະຍາວ ຢ້ານເງິນມັນຊິເສື່ອມຄ່າລົງໄປຊື່ໆ ກໍເລີຍວ່າເກັບເປັນເງິນບາດ ມັນຈັ່ງສະດວກສະບາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຫຼາຍໆຄົນນັ້ນແຫຼະ ເຂົາກໍເລືອກເກັບເປັນເງິນຕາທີ່ແບບວ່າມັນແຂງຄ່າໃນໂລກນີ້ແຫຼະເນາະ. ຄັນເວົ້າເລື່ອງການເກັບເງິນວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ ເຂົາກໍຈະເລືອກສະກຸນເງິນທີ່ມັນດີ ເງິນບາດ ເງິນໂດລາພຸ້ນແຫຼະ ເງິນຢວນ ເງິນຢູໂຣ ກໍວ່າໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່ຄົນຊິເກັບ. ໄປ ທຣິບນີ້ກໍບໍ່ຊີຣຽສຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບທ່ຽວເອົາປະສົບການຊື່ໆ ຊື້ທຸກຢ່າງນະ ຊື້ທຸກຢ່າງ ແມ້ກະທັ່ງແບບຄວາມສຸກເນາະ ຄືຄວາມສຸກມັນອາດຊິບໍ່ຄືກັນຫັ້ນນະ. ຄວາມສຸກຂອງບ່າວສຸກອາດຊິເປັນການຂີ່ລົດ ເຖິງວ່າຊິຕາກແດດຕາກລົມແບບເມື່ອຍຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າມັນກໍມີຄວາມສຸກຫັ້ນນະ. ລາງຄົນກໍຊິວ່າມັນຊິໄປເຮັດຫຍັງ ຂີ່ລົດກໍເມື່ອຍ ອັນນັ້ນກໍເມື່ອຍ ມັນຊິມ່ວນພໍປານໃດຫັ້ນນະ ໄປເພາະມັນເປືອງເງິນ. ອັນນີ້ມັນກໍເປັນຄວາມມັກສ່ວນບຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບໍ່ວ່າກັນ ຕາມຄວາມຝັນຂອງຜູ້ໃດ ຂອງໃຜຂອງມັນຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ໃດມັກແນວໃດກໍເຮັດແນວນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕາບໃດທີ່ເຮົາຍັງແບບມີໂອກາດໄດ້ເຮັດ ເຮົາກໍເຮັດຊະ ເພາະວ່າເຮັດມັນເບິດທຸກຢ່າງ ລອງສິ່ງໃໝ່ໆທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ. ອັນໃດທີ່ມັນບໍ່ເໝາະກັບເຮົາ ເຮົາກໍໄດ້ລອງໄດ້ເດ້ວ່າ ອັນນີ້ມັນບໍ່ເໝາະກັບເຮົາ ກໍແລ້ວໄປ. ອັນນີ້ມັນເໝາະກັບເຮົາ ເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ວ່າມັນເໝາະກັບເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ຢ່າຫ່າງ ມື້ອື່ນດຽວຊິນອນລຸກສວຍໄປຜາໜາມໄຊເນາະ. ໄປຜາໜາມໄຊນີ້ກໍຍັງຄິດຢູ່ໄດ໋ວ່າ ຊິໄດ້ຮູບຖ່າຍຈັ່ງໃດເດ້ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າໄປຖ່າຍຜາໜາມໄຊ ເຂົາຊິຖ່າຍແບບມີຄົນຖ່າຍຮູບໃຫ້ຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າກໍໜ້າຈະມີໝູ່ຂຶ້ນແຫຼະເນາະ ເຂົາຊິບໍ່ຂຶ້ນຄືກັນກັບເຮົາບໍ? ເຮົາກໍວ່າ ມາ ມາ ຂ້ອຍຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ເຈົ້າ ເຈົ້າຖ່າຍຮູບໃຫ້ຂ້ອຍຄືນເດີ ຊິວ່າຈັ່ງຊີ້. <laughs> ໄປ ນີ້ກໍນອນຜູ້ດຽວເດີ ບໍ່ມີຜູ້ໃດມານອນນຳ. ພຸ້ນ ເສື້ອຜ້າເຕັມພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ມາຄົນດຽວ ເຊົ່າຫ້ອງມີສາມຕຽງ ນອນສ່ຳໄດ້ສາມຄົນພີ່ນ້ອງ. <laughs> ມັນມີໝູ່ມາຫານີ້ ໂອ້ຍ ທ່ຽວແຮ່ງທ່ຽວຫຼາຍໆມື້ເນາະ. ດຽວຮອບໜ້າຄັນມີໂອກາດ ດຽວຊິຊວນທີມງານມາເນາະ ເພາະວ່າທີມງານກະບໍ່ມີໃຜມີເງິນ ບ່າວສຸກກະບໍ່ມີດອກ ແຕ່ວ່າຊິວ່າຈັ່ງໃດ ຄວາມມັກເນາະ ຄວາມມັກເຮົາ ຄົນເຮົາມັນກະບໍ່ຕິວ່າຕ້ອງເບິດເງິນຈັ່ງຊີ້ນະ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິເບິດພຽງສ່ຳນີ້ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງບ່າວສຸກຄົນອິນດີ້ແດ່ເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.